กลับมากันอีกแล้ว มันก็มาเล่นแบบเดิม ไป เริ่มเล่นกัน เก็บกุญแจรถ เก็บเก็บเก็บให้หมด อันสุดท้าย เขาปลดล็อกปืนบาซูก้าแล้วเหรอ อีแกไปไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอยู่นะอุ๊ย อะไรเนี่ยใครปาระเบิดใส่ยายเหรอ ยายโกรธนะ เอ้ยยายยายเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวยายใจเย็นก่อนยังไม่ได้ปาอะไรใส่เลยเพิ่งเข้าเกมมา เอ้ยยาย ไม่เข้าใจก็จัดไป จัดไป ไม่เข้าใจ ยายไม่เข้าใจ ปิ้ว อังอาไปทำเพื่อนฉัน ขอหน่อยนะจ้าระเบิด เปี้ยง <laughs> แก่งไปไหนแล้วเนี่ย อีปลาทองไปไหน <laughs> ปลาทอง เอ้ยเห็นอะไรแวบๆอ๋อไม่ใช่ ปลาทองอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น อีปลาอีปลาทองกลับมานี่กลัวเด็กยายกลัวเด็ก นี่ไหนปลาทอง ไปหาของมาปลาใส่อีกดีกว่าเฮ้ยลูกบอลโอ้ยเพื่อนถือมีดไปเลย ไม่ควรไปทำตามในชีวิตจริงนะ <coughs> ไป ไปหายายกัน เฮ้ยยายอยู่ไหน เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ยเพื่อนปิ้วอ่ะโอ้โหอะไรลูกบอลกระเด็นไปดาวอังคาร ไอ้เจ้ย เพื่อนมึงล่อมาหาแม่มึงรอยไปย่าต่างๆไอ้ป้าต่างๆนี่มันก็ตามอยู่ตลอดเลย เอ้ยติด เพิ่งจะรู้ว่ายายขึ้นไปบนนั้นได้ด้วย มันขึ้นไปเพื่อ ว้าย เข้าไปอยู่ในพุ่มมาอ้าวเรียบร้อยเกมบั๊ก ใจเย็นๆเอ้า ไปเกี่ยวเนี่ยเอากระเบือฟาดไม่ใช่ไม่รู้ใช่กระเบือ แต่ก็ฟาดไปเถอะ ไประเบิด นิวเคลียร์ไม่ใช่ ระเบิดปกตินั่นแหละ เอาอีปลาตีน เสียของไปง่ายเลยอีเหี้ยยา ไป เฮ้ย เอายายล้มขมำไปแล้ว I'm sorry อุ้ยยายเลือดเหลือน้อยมาก หา หาอะไรก่อน เฮ้ยแก่นี่ ตบเลยแม่เนี่ย พี่น้องไม่น้องได้โอ้ยมันเพื่อนนี่ ยายมันไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยตกใจหมดอีจรวด โอ้ยยายเลือดเพิ่ม โอ้ยยายเลือดเหลือสิบสาม เอ้ยปากปากมันจะตีน เอ้ยเพื่อนนี่มาแย่งจรวดอีก อะไรเนี่ยบ้านยาย โอ้ยดี ปลาหาแม่มึงไอ้ปลาตีน ไปเพื่อนจัดการดิ อะไรอะโคตรน้อย ชนะชัวร์ ชัวร์ ไอ้เพื่อนปลาเลยปลาเลย ปลาโดนไปเนี่ย เข้าไปในนั้นก็เป็นกับดักดี อี ปลาดีๆนะ ดอก อีปลาดอง ปลาตีน ปลาดีๆ ปลาดีแล้วเออแบบนั้นแหละไอ้เพื่อน ชุดสกินเจ๋ง ไก่กับไดโนเสาร์ แล้วกิน ไก่ย่าง ทำไมเพื่อนผมสวยจังวะ ไปรอบใหม่จะเริ่มแล้วโอ้ยไม่เอา กำลังกำลังเลือกคุณยาย โอ้ ได้เป็น เอ้าทำไมชุดหายไปไหนเนี่ย ชุดหนูหายไปไหนนี่ เร่งชุดหายก็ช่างไปเถอะ บุมบุมบุม เมียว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 ทำมันดีก่อนก็ได้วะ โอ้ยเด็กนี่ ตบกระบาลเนี่ย ไปเลย ไปเลยอันนี้ก็ไปอีกคน โอ้ นูเคีย ไป ด้วยเยี่ยม อืมมันต้องโดนเข้าให้ ตบกระบาลแตกอย่างนี้ เอารถบัสไปเลย ไปเลยไปไหนก็ไป ทำ quest ก่อน เอ้ย อีหยังเนี่ยโผล่มาด้านหลังได้ไง ปึ้ง ไปชนตู้เลย อ่ะเดี๋ยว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  <laughs> ปาไม่โดน วิ่งเป็นวงกลมมันปาไม่โดนสิท่า เฮ้ย เพื่อไปเลยขึ้นเพดานเลยไปเป็นจิ้งจกไปเกาะกำแพง ใคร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  ใครมา ไปเลย เก็บกวาดก่อน เด็กพวกนี้เนี่ยตบกระบาลแตกเลยเนี่ย บังอาจบังอาจมากบังอาจมากบังอาจมากเนาะ ไปเลยไปเลยสองตัว ไปเลย เอ้ยทำ quest นู่นไม่ใช่ทำ quest นี่จะเดินไปไหนเนี่ย ไป ไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่งกับกู ยายายา ปึ๊บ โรงพยาบาลเอ้ยทำไมไม่รักษา เฮ้ยอะไรวะ ปิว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  ปิวไปเลย ไปเลย ไปกันให้หมดเลยไป ปิว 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 ปิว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  ไปเลย ไป เด็กพวกนี้นี่ เอ้ยอีเด็กพวกนี้ โอ้ย ได้เหรียญมาแล้ว ไอ้โอ้ยเด็กนี่อยากโดนปิ้ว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  กลับบ้านไปเลย แบบปฐมพยาบานก่อน กลับไป ก็ วายไม่โดน ไปเลย โอ้ย กลับเข้าไปเลย อ๋อไอ้นี่ก็อยากโดนเหมือนกัน ไปเลย กลับไปเลย ไม่ต้องมายุ่ง เดี๋ยวไปทำ quest ก่อนจะหมดแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว ต้นสุดท้าย เสร็จ อ่ะยายชนะวาย อาหมวย <laughs> ไปเบิกก่อน เริ่มรอบใหม่แล้ว กำลังเลือกคุณยาย อืมเสียวตูดกู อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เรียกว่าแก่ค่ะอันนี้เรียกว่าอีนมใหญ่ค่ะ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้เรียกว่าแก่ค่ะอันนี้เรียกว่าอีนมใหญ่ค่ะ มีใครเก็บไก่ ลูกบอล โอ้ยแหลกอะไรกันนักกันหนา ทำไมได้เป็นแบบนี้เหมือนเดิม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แป้ง อีแก่มันไปไหนอะ ไขกุญแจ จริงๆใช้ยังไม่มีคนเก็บ เอาไอ้เพื่อนมาไอ้เพื่อนเอาเลยเอาเลย แบะ ฟาตุก้ามาแล้วจ้ายายอยากกินฟาตุก้าไหม โอ้ย อีเพื่อนมันยิงทำเพื่อมันยิงได้กระสุนเดียวเคยเล่นยัง เว้ยอยู่นี่ เบื้อง <laughs> กระเบื้อง ปุ๊บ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  ได้ระเบิด นิวเคลียร์ เก็บกุญแจเก็บ อ้อยเพื่อน มันจะเก็บก็ไม่บอก เบื้อง <laughs> ในที่สุดก็เจออันนี้ ปุ๊บ เก็บกุญแจ เจ๊จ้าเจ๊ เปลือง ปึ๊บ อืม อีแก่นี่อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ บริบริติติ๋ว โอ้ยมีดหล่น ไม่แน่ วิลูกบอล ปึ๊บเก็บลูกบอลก่อนเดี๋ยวเอาไปปาใส่ตูดยาย โอ้ย อีแก่อีอีหัว อีหัวจุ่มขี้มาอีหัวจุ่มขี้มานี่นี่แหละ อีหัวจุ่มขี้อีหัวจุ่มขี้ ปึ๊บ ระเบิดนิวเคลียร์ปิ้วเอาไม่โดน มันไม่ใช่ระเบิดมันคือลูกเบนปิ้ว เฮ้ยลูกบอล ฉันจะต้องสู้สู้ใหญ่อันนี้อะไรนะมันเก็บไม่ได้ วางกับดักแกล้งยาย แล้วกับดักมีมีแค่นี้เหรอ เฮ้ยยายอยู่ไหนเอาหยิบลืมหยิบ เฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้ว โอ้ยทำไมมันหยิบไม่ได้ บั๊ก ชัดเจนบั๊กของแท้ บิว โอ้ยอันนี้ก็บั๊ก อันนี้ไม่ได้บั๊ก บิว ปุ๊บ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  ที่หัวจิ้มขี้ บิว ควันขโมง มอย จิหาย เอือ เรียบร้อย